ที่จริงมันต้องมีเอมีเทียน
มีต่อใช่ป่ะคะ
แล้วเทียนเทียนนี่ไงอยู่ไหน
เดี๋ยวอันนี้มันจะหก
โอ้อีกห้าชั่วโมง
เอา
ตามใบตามใบ
พูดจับ
พูดคำหยาบ
อืมสวยอ่ะ
อ่ะยัง
อืม กลุ่มมีเราเยอะพวกที่วิ่งมาเอออืม ชิม ฮะถึงคิดต้องคิดไงเสียงดังถึงช่วยอ่าน
เอาเอามองก่อน
เอาเอา
เอาเลยเอาเลยค่ะ
อยู่มองนิดนึงหนึ่งสอง
แล้วเมื่อกี้มานี่ติดติดนะคะ
มันติดแต่ไม่ไม่
ไม่เป็นน้อยจังเลยนะ
เก้าขวบ
ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
ก้าวหน้าทุกอย่าง
ครบไอ้ถ้าครบอายุมันแต่ว่ามันเค้กไม่พอ
เค้กไม่ละลาย
มีวัน
เดี๋ยวไหม
ติดติดกว่าวันนี้ไม่ค่อยติด
แต่ก็เพิ่มอีกดอกเดียวเมื่อเช้ามายุ
อ่า
คนไม่ค่อย
ร้อง
ร้องเพลงมาเลย
แหบ
ใครขึ้นแหบใคร
แหกเอาแหก
เสียงแหบ
สายแหบ
To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้แม่ด้วยให้แม่ด้วยอย่าหันปากมาดิหันแก้มมา
จุ๊บ
อ่ะเป่าเป่า
ให้แม่เป่า
แม่เป่า
ด้วยด้วยกันด้วยกันเพราะว่าแม่เขาจำมันเกิดไม่ได้
สบาย
ด้วยกันด้วยกัน
เดี๋ยวพี่เป่าเองก็ได้
เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลมเป่าสองคนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอ้
ต่อให้ต่อให้
เราออกนะ
อ่าโอเค
แหมรีบกินเลยนะรีบรีบถอดเทียนเลยรีบกิน
จะได้รีบกิน
จะได้รีบกินแม่
เอ๊ะอันนี้เราต้องเอาพลาสติกออกก่อนไหมหรือจะกินทั้งพลาสติกดี
เออ
ใช่ปะ
อืมมาเลยตัด
ให้ขาดเลยชับชับชับเลยนะ
นั่งก่อนอะไร
เอ๊ะเมื่อกี้เราเอามีดอะ
นี่ไง
อ้าวน่ะไม่ได้ใส่แว่นนี่
อายุเพิ่งจะสามสิบเองก็ลืมลืมมั้งแหละ
อ่า ยี่สิบแม่
ขวบ เก้าขวบเอง
ต้องจับมือได้
แต่แต่แต่
แลนอ้าว wedding แสลว
โอ้ มันเป็นเค้กหน้านิ่มอ่ะ
อืมเค้กก็นิ่มแหละเขาบอก ไม่ได้สั่งอะไรโอ้โอ้โอริโอ
โอ้เมื่อกี้น่าจะให้เขาตัด ของแม่เอาใหญ่ๆเลยไหม
โอ้ยไม่ไม่เอาแล้ว
นี่ช็อกโกแลตนะแม่ชอบกินช็อกโกแลต
เดี๋ยวให้แจกก็ทุกคนเออคนเล็กและน้อย
อ้าวต้องให้แม่ก่อน
ใช่
แม่
ก่อน
ใช่พวกหนู
ให้ตามอาวุโส
พวกหนู อันอันหนึ่งสองคน
อ่ะอิ๋วเดี๋ยวอิ๋วมากินกับแม่กันแล้วกันอย่างนั้นนะ
อันหนึ่งสี่คน อันหนึ่งสี่คน
อืม
อ่าอ่า
เออเออเออจับมองกล้อง
ถ่ายหน่อย
เอาถ่ายเอาเอาก็อย่าเพิ่งใช้กันสิคะแต่ถ่ายเลยค่ะ
มองกล้องมองกล้อง
น้องเอกน้องเอกถ่ายเลย
ช่างภาพช่างภาพ
วิดีโอวิดีโอ
อ๋อถ่าย
อายุมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวสักร้อยปีนะลูกนะอยู่กับแม่นานๆ
อันนี้ก็สิบ เอาร้อยยี่เอาร้อยยี่เอาร้อยยี่เลยเหรอ
อย่าโลภก็ไว้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่าโลภอย่าโลภ อยู่กับใจ ขอให้โชคดี
อ่ามีใครอาวุโสรองลงมา
ไม่รู้
จะบอกว่าพี่ผิมก็ไม่กล้าพูดอ่ะ
นี่นี่ นี่
ตบปาก
นี่ปิดตัวออกมาได้ได้ไหมออกมา
รู้
ได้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 
ได้ใช่ไหมอ่าได้ได้ได้ผลคนอื่นได้ข้าวต่อไปข้าวไปเลยไป
รู้นี่
เออ อันนี้ไม่งามเดี๋ยว เออกลัวคุณตีกลัวอาวุโสเป็นคนที่สองเลยรีบหนีเลย
ตามไปเลยค่ะ อ๋อไม่อยากกินเค้กเหรอ
อ่าพี่พี่ผิมกินมะเนี่ย
กินสองคนเลย
กินเหรอ
ก็กินสองคนไง
เขาไม่มีใครเขากินกันแล้วเนี่ยเขาเตรียมกลับกลับกันหมดเราพี่ผิมกินแป๊บนึงเอาพี่ผิมกิน
กินกิน เออกินด้วยกันอ่ะอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าภาพนี้สำคัญ
อาจารย์ช่วยถ่ายหน่อยค่ะ
เอาเอาเอาถ่ายเลยไม่ถ่ายเลย
หน้าหนึ่งไทยรัฐนะเนี่ย
โอเคอ่ะ
นะกินกันแหละ
กินเลยกินเลย
นิดเดียวนิดเดียวไม่เอา
อร่อยร้านนี้อร่อย
กินเลย
ร้านนี้อร่อยนิด
ร้านนี้อร่อย
โอ้โหไม่พูดของเรากินไปเถอะ
เดียวเร็ว ไม่เอากินด้วยกัน
เอาพี่พี่ผิมกิน เขาเขารอแล้ว
จริงเหรอโอ้เออเออเออเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวมันไปแล้ว
อ้าว
พี่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขับเอง
ใครอายุเยอะกว่า
กิน
ฮะ นี่นี่นี่กินก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป ขอบคุณค่ะอร่อยเจ้า
ได้ปะ